สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถบดสั่นสะเทือนนะครับเป็นรถบดตัวเล็กนะขนาด 3 ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบดของยี่ห้อ BOMAG นะครับเป็นรุ่น BW 110A-2 นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบดที่เป็นสเปคนะฮะหน้าเหล็กหลังเหล็กนั่นเองนะครับรถบดสั่นสะเทือนหน้าเหล็กหลังเหล็กนะตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้าที่เอาไปลุยงานในที่แคบนะไม่ว่าจะเป็นงานอบตหรือว่างานในไซต์งานก่อสร้างโรงงานใต้อาคารเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันของเจ้าคันนี้กันก่อนนะเริ่มจากสภาพด้านหน้าของลูกเหล็กเขาก่อนเลยนะฮะเนี่ยนะครับเนื้อเหล็กเนี่ยก็ยังถือว่ายังเหลือเยอะเอาเรื่องอยู่นะครับลูกค้าครับเนี่ยนะเทียบกับนิ้วผมนะก็ยังถือว่าเหลือเยอะอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกปั๊มตัวทรงตัวสั่นของเขาเนี่ยก็มาแห้งดีมากๆเลยนะลูกค้าครับเนี่ยนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับนี่แห้งดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะถังน้ำไม่ได้มีรอยแตกหรือว่ารอยผุตรงไหนของตัวถังน้ำเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเป็นเลนส์วายก่อนนะครับนี่นะฮะถังน้ำสวยนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะสภาพรอบคันก็ถือว่าสวยเลยนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายนะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์ก็แน่นอนตัวนี้เป็นรถบดไซส์เล็กนะฮะเครื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับลูกค้าครับ เครื่อง3สูบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเกิดท่านใดที่ฟังแล้วเนี่ยคุ้นหูแน่นอนนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 3LB1 นะครับลูกค้าครับเครื่อง 3LB1 นะเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะในส่วนของสภาพเครื่องของน้องเขาเนี่ยนะฮะก็ถือว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างตะกี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะฮะปั๊มของเขาเนี่ยก็มาแห้งดีเช่นกันนะครับจุดรั่วซึมไม่มีให้เห็นเลยนะครับแห้งดีหมดเลยนะเนี่ยนะครับแห้งกริบเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียงเครื่องยนต์การทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะฮะเนี่ยนะครับ สวยนะสภาพด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะฮะเบาะนั่งเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะลูกเหล็กด้านหลังก็จะหน้าตาประมาณนี้นะก็ถือว่าสภาพเนี่ยยังดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะเนื้อเหล็กยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เนี่ยครับใต้ท้องรถไม่ผุนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยนะสวยนะ นี่นะครับแห้งกริบทั้งคันเลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองขับ test นะฮะ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เดี๋ยวมา test ระบบสั่นของเจ้าตัวนี้กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมขึ้นมาด้านบนนะฮะ อันนี้พวกโหมดใช้งานของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะลูกค้าครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเดินหน้าถอยหลังของเจ้าตัวนี้กันนะครับเนี่ยนะฮะ เดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลังนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ โอ้โห แล้วก็รอบเนี่ยถือว่าเร็วดีมากๆนะฮะ เนี่ยนะครับ บิดทรงบิดซ้ายนะฮะ ใช้ได้ปกติหมดนะครับ เนี่ยนะฮะ ชึบเนี่ยนะครับ บิดซ้ายได้ บิดขวาได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกตินะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของระบบสั่นนะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยนะฮะสั่นเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบสั่นของเขานะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ครบปกติดีหมดนะ แล้วก็ระบบสั่นของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แรงดีปกติมากๆเช่นกันนะครับเนี่ยนะฮะเดินหน้าถอยหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกติหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ รถสวยนะแล้วก็พวกระบบเนี่ยก็คือครบพร้อมลุยงานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันแล้วก็เป็นการทดลองขับเบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัวรถบดนะฮะ BOMAG BW110A-2 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอันก็จะมีรูปของเขานะฮะรอบคันละเอียดละเอียดเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะให้ลูกค้าได้เห็นภาพกันชัดๆกว้างๆของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทีมด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาถือว่าสภาพสวยมากนะแล้วก็ในส่วนของระบบการใช้งานของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปพร้อมลุยงานได้เลยนะฮะที่สำคัญค่าตัวของน้องเขาเนี่ยน่ารักมากๆอยู่แค่ 300,000 กว่าเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัวรถบด BOMAG BW110A-2 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ